ทราบผู้ป่วยมีอาการชักเกร็งรอจ่ายด่านค่าผ่านทาง 25 บาท ถ้าเคลื่อนตัวมาแล้ว ประมาณ 800 เมตรจะว15โครงการเหนือ 19
2 10ทางลงเสาเรียน
ตอนนี้ พันตำรวจตรีพิรุณอ่องได้นำกำลังชุดช่างและเคลื่อนที่เร็วนะครับ
ใคร 202ก็เหลือรถโทรศัพท์ได้สายก็โทรไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะเจอศักดิ์ชัยเลย
มารอรับคนป่วยอยู่นะครับ มารอรับคนป่วยอยู่ครับตอนนี้รับแจ้งว่ามีอาการชักเกร็งแล้วหมดสตินะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง
ที่นี้เราอยู่เหนือต่างระดับรามคำแหงนะครับมุ่งหน้า นะครับขาเข้ามุ่งหน้าพระราม 9ครับลงอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
ไปเลยครับไปเลยโอ้โหยังจะจ่ายตังค์
เลี้ยวแล้วเขาไม่เลี้ยวเลย ใครนำมาแล้วแชมป์ใครนำมาแล้ว เลี้ยวแล้วเขาไม่เลี้ยวไปตรงเอง
ยอมตามเข้ามา